สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวบอร์ดเกมคฤหาสน์วิปลาส จะเป็นยังไงขอเชิญติดตามรับชมกันเลยครับ คฤหาสน์วิปลาสนะครับหรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Mansion of Madness นะครับก็เป็นบอร์ดเกมตั้งแต่ปี 2016 ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายด้วยว่าตัวเกมเนี่ยก็ได้รับการแปลไทยนะครับโดย Siam board game นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตั้งแต่ปี 2016 อันดับที่ 57 ของโลกผมว่าอันดับนี้ไม่ธรรมดาที่จะได้มาเลยนะครับผมต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าด้วยตัวผมเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่แฟนของ HP Lovecraft สักเท่าไหร่นะครับ ผมจะเป็นแบบแนวไซไฟซะมากกว่านะครับกับฮีโร่อะไรแบบนี้เนาะ ในแนวในจักรวาล Cthulhu อะไรเงี้ย ผมรู้สึกผมเข้าไม่ถึงเท่าไหร่นะแต่ชอบฟังนะผมรู้สึกผมชอบฟังนะครับช่อง The Codex อะไรแบบเนี้ยทุกคนอาจจะเคย ฟังกันมาบ้างนะครับจาก YouTube เนาะชอบฟังแล้วกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่าโอ้โหฉันติงฉันลงลึกอะไรแบบนี้แล้วกันโดยซีรีส์นี้นะครับ Mansion เนี่ยหรือคฤหาสน์วิปลาสเนี่ยก็ได้นำเสนอเราถึงเรื่องราวของคฤหาสน์ที่มีเหตุการณ์ต่างๆเป็น story เป็นบอร์ดเกมที่เล่นกับแอปพลิเคชันนะครับซึ่ง ตัวผมเองเนี่ยพูดตรงๆครับผมมีความอคติกับบอร์ดเกมที่ต้องใช้แอปพลิเคชันเล่น คือผมมีความเชื่อว่าแอปพลิเคชันมันจะต้องอัปเดตไปหน้าใช่ไหมทุกคนมันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่แอปพลิเคชันเนี้ยมันจะใช้งานไม่ได้ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ค่อยอยากจะซื้อเกมนี้มาเล่นสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าผมมีความเชื่อแบบนั้นผมรู้สึกว่าถ้าซื้อบอร์ดเกมมามันไม่ได้จบด้วยตัวเองทุกคนเข้าใจคำว่าจบด้วยตัวเองไหมครับแบบว่าซื้อบอร์ดเกมมาชั้นกลางเล่นจบ แต่อันนี้มันต้องมาพึ่งพาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกซึ่ง การพึ่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกทางนึงเนี่ยมันดูไม่ค่อยจะเป็นแนวทางของผมสักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่า ถ้าเราไม่มีแอปพลิเคชันเลยเราก็เล่นมันไม่ได้ใช่ไหมทุกคนมันก็รู้สึกแบบ เหมือนยังไงอะซื้อมาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี้ยนะครับเป็นเกมของค่าย Fantasy Flight นะครับ Fantasy Flight เนี่ย มีซีรีส์บอร์ดเกมมากมายนะครับมีหลายหัวเลยนะครับแล้วโดยเฉพาะซีรีส์ Arkham Horror ใช่ไหม Arkham Horror เนี่ยเขาก็มีอยู่หลายเกมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะ Arkham Horror The Card Game Mansion of Madness นะครับ Eldritch Horror ทุกคน ซึ่งก็ถือว่าเป็นหัว3หัวที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะ มีภาษีมากเพราะว่าเขามีหลายภาคเสริมมี เนื้อเรื่องที่ยิ่งใหญ่มีจักรวาลที่ยิ่งใหญ่และรู้สึกเหมือนใกล้ๆนี้นะครับเขาจะมีเวอร์ชั่นแบบ role playing game ด้วยนะครับในจักรวาล Arkham ผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่าฐานแฟนเกมของเกมเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่หลังจากที่ตัวเองมีประสบการณ์โดยส่วนตัว ผมค่อนข้างจะชอบ Arkham Horror The Card Game มากกว่า แต่วันนี้เรามารีวิว Mansion of Madness เนาะโดยของที่ได้ทุกคนโดยของที่ได้นะครับเปิดมาเลยนะสิ่งที่มันเตะหน้าผมเลยนะครับคือ tile ทายบ้าน เยอะมากทุกคนทายพื้นที่นะครับ ที่เราจะต้องมาเจาะตัวโทเค็นตัวไอคอนต่างๆ ใน part สิ่งของแล้วอะครับ ผมรู้สึกว่าเขาให้มาเยอะดี เยอะดีแต่ไม่เต็มกล่องนะทุกคนกล่องเขาอะจะใหญ่มาก ใหญ่มากครับ แต่ใหญ่ลมเขาจะมี insert เป็นตัว U insert เป็นตัว U ทุกคน แล้วก็ให้ใส่ของไว้ตรงกลาง อารมณ์ประมาณอนาคตเดี๋ยวมึงก็ซื้อเสริมกู ฉะนั้นเอากล่องใหญ่ๆไปก่อนเลย จะได้ยัดลงใส่กล่องหลักทีเดียว ผมรู้สึกว่าวิธีคิดของเขาจะเป็นแบบนั้นนะครับ ฉะนั้นเวลาทุกคนเอาของทุกอย่างออกมาแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนไม่ถอด insert ออกมันจะเต็มกล่องพอดีทุกคน แต่ถ้าสมมติทุกคนเอากล่อง insert ออกนะ แบบไม่ได้ใส่ insert อะไรนะครับ กล่องมันจะเหลือพื้นที่อยู่ประมาณ 50%ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ประมาณ 60% 50% ได้เลยครับ เปิดออกอ่ะก็จะมีกองการ์ดต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็มีสิ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นในตระกูลของบอร์ดเกมแนว thematic นะครับ ก็คือเหล่า miniature ครับ ซึ่งทาง Fantasy Flight เขาก็จะมีลักษณะทำ miniature ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ โดยส่วนตัวผมมองอ่ะ ผมรู้สึกว่าตัวคฤหาสน์วิปลาสเองนะ ค่อนข้างจะมินิดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีมาก ถ้าผมเปรียบเทียบกับค่ายซีมอน ผมรู้สึกว่าค่ายนี้เนี่ย ยังสวยไม่เท่าเลยกัน ด้วยดีไซน์ด้วยอะไรต่างๆเลยกันนะครับ แล้วก็ posture ของตัว monster ส่วนใหญ่จะซ้ำซากมาก โดยเฉพาะไอ้พวก Cultist ผมจำไม่ได้อะพวกใส่ hood เขาจะให้ซ้ำมาประมาณ 6 ตัวนี่ตัวเนี้ยทุกคนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย แล้วมันก็จะมีของงอด้วยทุกคนเห็นไหมค้อนงอคทางอแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นปกติมากเลยนะครับ ไอ้พวกนี้ก็จะซ้ำๆอยู่ประมาณ 2-3 ตัวอย่างเงี้ย2-3ตัว ซึ่งเป็น pose เดียวกันหมดเลย ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าเบื่อ ผมรู้สึกว่ามินิแบบเนี้ยมันดูไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ครับ เลยอันนี้เป็นจุดสังเกตหนึ่งว่ามินิไม่ได้ดีมากแต่ดีนะทุกคน แต่ว่าก็ยังอยู่ในหมวดถือว่าโอเคนะครับ เอาไป paint ต่อเอาไปต่อยอดเนี่ยสวยอยู่นะครับ แต่ว่ามินิไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะครับ ปริมาณการ์ดที่ได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ด linen finish นะครับ punch board อะไรก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ด้วยว่าข้อได้เปรียบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างจะน่าพึงพอใจเลยก็คือความแปลไทยครับ ผมซื้อเวอร์ชั่นแปลไทยมานะครับ มันทำให้ผมเข้าถึงตัวเกมได้ง่ายขึ้น story ที่ผมได้ เนื้อเกมที่เล่นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ อ่ะของโดยภาพรวมถือว่าในราคากล่องหลัก 3,000 น่าจะ 3,000 นะผมไม่แน่ใจผมซื้อในราคาเซลล์มาทุกคนไอตอนที่ Siam board game เขา ปล่อยเซลล์มา 50% ผมขอบคุณมากนะครับที่ปล่อยเซลล์มานะครับรู้สึกโอเคเลยนะครับได้ลองสักทีรู้สึกเหมือนชีวิตได้ลองอ่ะทุกคนได้ลองแบบ เหมือนกับว่าไม่คิดจะลองนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ซื้อมาลองครั้งหนึ่งก็ถือว่า ดีครับ แปลดีเลยนะครับ ผม happy กับการแปลมากนะครับคราวนี้มาเรื่องระบบการเล่นทุกคนตอนแรกผมรู้สึกว่าโอ้โหคู่มือแม่งโคตรจะเยอะรู้สึกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่รู้สึกก็โชคดีอีกอย่างหนึ่งแหละที่ทาง Siam board game เขาได้ทำคลิปสอนมานะครับ มีพี่ๆอินฟลูเอนเซอร์ทำคลิปสอนมันเลยทำให้รู้สึกว่าเข้าถึงตัวเกมได้ง่ายนะครับเพราะเอาตรงๆนะครับผมมาเห็น rulebook เกมนี้แล้วผมเป็นท้อครับ โอ้โหทุกคนเยอะชิบหายเลย เยอะมากนะครับหน้ามึงจะเยอะไปไหนก็ไม่รู้นะครับคือขี้เกียจอ่านนะครับความขี้เกียจอ่านมันกำเริบนะฮะแต่อย่างที่บอกไปว่าโดยภาพรวมค่อนข้างจะโอเคกับคลิปสอนผมดูคลิปสอนเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าผมแบบ ท้อแท้กับชีวิตที่จะอ่านมากนะครับผมมีโอกาสได้เล่นเกมนี้ประมาณ4 รอบ 4 รอบเลยนะครับ4รอบที่จะมาพูดในวันนี้แต่ว่ามันเป็น2รอบแรกที่เล่นแบบครึ่งๆกลางๆเพราะว่าผมแบบเอามารันลองกับเพื่อนผมแบบว่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหมทำอย่างนี้ใช่ไหมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับ โดยหลักๆนะถ้าพูดถึง gameplay เลยนะครับ ผมพูดตรงๆ ผมคิดถึง Zombicide ทุกคนมันเหมือน Zombicide เลยอะเดิน ทำ เปิดไอคอนจบปิ๊งวนๆอยู่แค่นี้เลยครับซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาต มาแล้วแอปพลิเคชันผมขอเล่าระหว่าง gameplay ไปกับแอปพลิเคชันเลยแล้วกันนะครับโดยในกล่องหลักของเรานะครับเขาจะมีทั้งหมดอยู่3เนื้อเรื่องวัฏจักรนิรันดรนะครับมีไม่ใช่กลับไปก่อนนะครับวัฏจักรนิรันดรนะครับแล้วก็มีการโหลด อันนี้ เหมือนผมจะใส่เสริมไปหรือเปล่าเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดวัฏจักรการหลบหนีจากเมืองอิสระพันธสัญญาที่แตกสลายคือในกล่องหลักครับทุกคนมันจะมีอยู่ทั้งหมด3เนื้อเรื่องนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้เล่นแต่วัฏจักรนิรันดรนะครับทั้ง4รอบที่ผมกล่าวมาเลยนะครับก็คือโดยตัวแอปอะครับเขาแปลไทยถ้าทุกคนเห็นนะแต่ถ้าทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับแปลไทยก็จริงแต่เขาไม่ได้อ่านให้เราทั้งหมดนะครับ นั่นแหละเป็นปัญหาหนึ่งที่ผมเจอกับเกมนี้คือ คุณพี่แปลก็ช่วยได้เยอะแต่คนพาเล่นนี่เหนื่อยชิบหายนะครับ ตัวละครต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะมี story background ที่ค่อนข้างจะดีเลยซึ่งในตอนแรกที่ผมเล่นแบบจริงจังแล้วกันผมขอเล่ารอบล่าสุดที่ผมเล่นก่อนที่ผมจะขายเกมนี้ทิ้งไปแล้วกันนะครับก็คือ Preston Fremore นะครับ Preston Fremore เนี่ยเป็นเหมือนกับหนุ่มเพลย์บอยทุกคนมาที่คฤหาสน์แห่งนี้นะครับถูกเรียกตัวมานะครับก็มีคุณคาสันซินแคลร์นะครับเป็น พ่อบ้านอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีคุณมินทีฟานนะครับเป็นเลขาของไอ้เนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าเล่าแบบไม่ spoil ก็ ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่ก็เพลินๆดีนะทุกคนนะเพลินๆดีครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบเริ่มเหมือนกับตอนที่ผมเล่นไปก่อนเลยกันนะพออันนี้ปุ๊บของทุกคนเห็นตรงนี้ข้างหน้าทุกคนไหมครับไออีเนี่ยมันจะเป็นสิ่งของที่เราอ่ะจะต้องไปหา ทุกคนมันจะต้องไปหามา จากกองการ์ดของเราซึ่งมันจะเป็นกองเล็กๆโอ้ทุกคนอันนี้คือจุดที่ผมโคตรจะรำคาญเลยนะครับในการเล่นเกมนี้คือคุณจะต้องมีซีนแบบนี้บ่อยมากที่คุณจะต้องมาหาการ์ดที่นี่มันอยู่ตรงไหนวะเราจะต้องมาหาการ์ดในกองการ์ดของเรา ก็แจกให้ทุกคนอันนี้แจกให้ทุกคนตอนแรกนะแล้วก็ไอ้โทเค็นเขียวๆตรงเนี้ยทุกคนเห็นข้างล่างไหมครับโทเค็นกลมๆเขียวๆเนี่ยมันจะเป็นโทเค็นแบบช่วยในการทำนู่นทำนี่อยู่ในเกมแม้เราก็แจกไปนะครับแล้วเราก็เริ่มเล่นเรามา run กันให้ดูนะครับ ไอ้ตรงซีนอย่างเงี้ยฉันคิดว่าสิ่งที่เยี่ยมเปี่ยมเมตตาที่สุดในโลกอะไรมันก็เป็นเหมือน quote ของ HP Lovecraft เนาะเดี๋ยวผมลงมาให้ดู นี่เขาก็เป็น quote มาให้แบบว่า เป็นวลีอ่ะวลีอะไรของแกนะฮะเริ่มเนื้อเรื่องปุ๊บ คราวนี้นะครับเขาก็จะมีนักพากย์ให้อันนี้โอ้โหตอนเปิดแอบผมตื่นเต้น เฮี้ยโอ้โหสุดยอด ทิ้งตัวลงบนเก้าอี้โต๊ะทำงานด้วยความเหนื่อยล้าโอ้โหคุณพ่อเอ้ย รู้สึกแบบเฮ้ย มันทำไมมันอลังจังเลยวะความรู้สึกนี้มันมาแล้วทุกคนเปิดมาหน้านี้เท่านั้นแหละเสียงมันหายไปไหนวะฮะ เสียงมันหายไปไหนวะ feel มันแบบนี้เลยทุกคนสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมต้องอ่าน ผมเป็นผู้พาเพื่อนผมเล่นผมต้องอ่านรถของคุณแล่นตามถนนทางเข้าที่เป็นเนินลาดชันขึ้นไปจนถึงหน้าคฤหาสน์ที่นั่นมีรถยนต์และรถเทียมม้าจอดเรียงกันเป็นแนวยาวแต่คุณกลับไม่พบพ่อบ้านที่โทรไปติดต่อให้คุณรีบมาที่นี่คุณลองเคาะประตูไม้โอ๊กบานใหญ่ไม่มีเสียงตอบรับใดๆคนคว้าที่ปิดประตู ด้วยใจหวั่นว่าอาจมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นก่อนที่คุณจะมาถึง ประตูบานใหญ่เปิดออกเผยให้เห็นโถงทางเข้าที่ตกแต่งอย่างหรูหราวางแผนห้องรับรองและกำแพงตามที่ระบุทุกคนครับทุกคนเห็นแค่นี้มันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรทุกคนลองคิดดูว่าทุกซีนแม่งจะต้องอ่านแบบนี้เอ้าเนี่ยคุณเดินเข้ามาในบ้านอุ่นสบายกว่าภายนอก หากแต่บรรยากาศกลับเงียบเชียบจนผิดสังเกต เสียงฝีเท้าของคุณดังสะท้อนไปมาทั่วบริเวณทางเข้าวาง figure ของคุณตามที่ระบุทุกคนเริ่มสังเกตไหมครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นตรงกลางห้องรับรองมีโต๊ะตัวหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะมีกระดาษกองเล็กๆวางโทเค็นค้นหาตามที่ระบุนี่แค่เริ่มนะครับ โต๊ะวางโทรศัพท์ตั้งอยู่ที่ชั้นบนสุดของขั้นบันไดทางขวา วางโทเค็นค้นหาตามที่ระบุผมแค่นี้ผมก็เจ็บคอแล้วนะภาพจิตรกรรมปริศนาของทิวทัศน์ใต้ห้องฟ้ายามราตรีซึ่งระหว่างนั้นเราต้องเอามือค้นหาโทเค็นพวกนี้และเราต้องพูดไปด้วย แขวนประดับอยู่เหนือบันไดห้องรับรอง เพื่อนไม่อินเดี๋ยวเพื่อนไม่อินเราต้องอ่านให้มันด้วยความเงียบสงัดถูกทำลายด้วยเสียงตะโกนอู้อี้และเสียงหม้อกระทะกระทบกันที่ดังลอดออกมาจากประตูซ้ายวางโทเค็นสำรวจตามที่ระบุ ยังไม่จบคุณสังเกตเห็นว่ามีชั้นวางที่อัดแน่นไปด้วยหนังสือและวัตถุต่างๆอยู่ใกล้ๆหากขยับมันไปวางหน้าประตูก็น่าจะขวางไม่ให้ใครหรือตัวอะไรผ่านเข้ามาได้วางสิ่งกีดขวางตามที่ระบุ ยังไม่จบ ประตูอีก3บานนำเข้าไปยังตัวคฤหาสน์วางโทเค็นสำรวจตามที่ระบุ ทุกคนเห็นนะ ผมเชื่อทุกคนเห็น ทุกคนสัมผัสได้โอ้โหทุกคนแค่นี้ผมก็คอแห้งแล้ว ทุกคนครับ แค่นี้ผมก็คอแห้งแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอกับเกมนี้ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนคุณ คุณอาจจะบอกว่ามึงก็ผัดอ่านกับเพื่อนดิมึงจะมาอ่านคนเดียวทำเหี้ยอะไรล่ะ ครับใช่ ทำแบบนั้นก็ได้ครับ แต่มันไม่ได้ครับผมพูดเลยนะฮะ มันไม่ได้จริงๆครับยังไงมันก็ต้องอ่านอ่ะมันบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะอ่านนะเขามาเล่นนะครับเข้าใจไหมคือเราเป็นคนนำอ่ะเราก็ต้องอ่านนะฮะ มันเป็นสถานการณ์ที่เราเลือกไม่ได้นะฮะ แต่ก็ผมก็เลือกไปแล้วนะครับอ่ะระหว่างนี้ยกตัวอย่างทุกคนมี figure เป็นของจริงอยู่ข้างๆ คือมันไม่เห็นเมาส์ผมในอันเนี้ยนะฮะคือผมก็จิ้มให้ทุกคนดูไม่ได้นะมันไม่เห็นนิ้วผมอ่ะ เวลาเราเดินใช่ไหมทุกคนผมสมมติผมเดินอีกระดานหมากรุกเนี่ยเดินมาตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยไอ้สำรวจห้องทางขวาจิ้มแม่งเลย อีโคมแดงประตูบานนั้นพาไปยังห้องเล็กๆตั้งหน้าคฤหาสน์ไปบอกดสำรวจเป็น action ถ่ายปุ๊บ แสงสลัวจากทางเข้าส่องให้เห็นภายในห้องทำงานเมื่อคุณเปิดประตูเข้าไปมีตะเกียงตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานไม้ตัวใหญ่เงาของกองหนังสือและกองกระดาษบนโต๊ะทอดยาวออกไปทั่วห้องทิ้งโทเค็นสำรวจอันนี้และวางแผ่นทำงานและกำแพงตามที่ระบุ สถานการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆทุกคนมันจะเกิดขึ้นเรื่อยๆ แล้วประเด็นคือ เราจะต้องเอากองทัพไทยมันจะมีไทยยาวๆแบบนี้เยอะโคตรๆเป็นปึ้งประมาณนี้ มาหาทุกคนไอ้ห้องเฮียนี่มันอยู่ตรงไหนวะ เราต้องมาหาอ่านไปด้วยพื้นโต๊ะใต้ตะเกียงเต็มไปด้วยกระดาษกองและเกะกะอ่านไปต่อ คือตอนนี้เราหาก่อนนะทุกคนหาให้มันเจอก่อนหาห้องปุ๊บมาวางผนังอีกฝั่งของห้องมีชั้นหนังสือมีตั้งหนังสือสิ่งของอื่นวางเรียงรายคุณสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างบนชั้นที่มีประโยชน์วาง item ทั่วไปตำราการแพทย์ตามที่ระบุ นักสืบสามารถหยิบ item ตัวเองอยู่โดยที่เป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยน ก็คือเราต้องไปหาอีการนี้จากกองการ์ดเล็กๆกองการ์ดเล็กๆที่ข้างหลังการ์ดมันจะเป็นแบบนี้ นะครับเป็นสีน้ำตาลอยู่แล้วมาวางไว้ตรงนี้คุณมีสิทธิ์เคลื่อนที่เข้าไหมอ่ะเราก็ไปจับ meeple ของเรา miniature ของเราข้างนอกเดินเข้าเอาของมาวางไว้บนกระดานแล้วนะทุกคนตอนนี้คือมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันจะวน loop วน loop วน loop อยู่อย่างเงี้ยหลักๆประมาณนี้ หลักๆประมาณนี้ครับแล้วพอมันมี monster เข้ามาเอาผมขออนุญาตมันกว่าจะ run ไปถึง monster นะมันจะมีเยอะมากไปสำรวจอันนี้ผม run through แรกๆให้ดูนะให้ผู้คนเห็นภาพนะ พอมี monster เข้ามามันจะมีโหมดต่อสู้ทุกคนเดี๋ยว มันจะมีโหมดต่อสู้ มันไม่มีในนี้ ผม run ไม่ถึง อ่ะ ผมไม่ให้ทุกคนเห็นภาพคร่าวๆก่อนว่า ตัวเกมมันจะประมาณนี้ พอมันมี monster ปุ๊บ มันจะมีการต่อสู้ มันก็ต้องมาอ่านอีก ว่าคุณจะใช้อาวุธประเภทไหนประชิด อาวุธหนัก อาวุธอะไรของมันก็ไม่รู้นะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยแสบคอพอสมควรนะครับสำหรับผู้พาเล่นนะฮะ มันจะแสบคอแบบสุดๆเลยแหละครับ แต่ว่าผมก็พูดได้เลยว่าถ้าคุณเป็นแฟน Cthulhu เนี่ย ผมบอกเลยนะครับว่าฟินนะฮะ ฟินเลยนะครับ ดีดีเลยแหละ แต่ว่าสิ่งที่คุณต้องแลกมา ผมรู้สึกว่าเกมไม่เหมาะกับเล่นคนเดียวทุกคนมันเหมือนกับว่านั่งอ่านอยู่คนเดียวอ่ะ โอเคหนึ่ง โอเค โอเค จบ turn จบ turn monster ก็จะ run เกิดอีเวนต์ เกิดสถานการณ์ทอยลูกเต๋าทอยลูกเต๋ามันจะวน loop อย่างเงี้ยทอยลูกเต๋าทอยลูกเต๋าทอยลูกเต๋าเดิน เปิดจิ้มแอป หาของหาของทอยลูกเต๋าปนเดินเปิดจิ้มแอป แล้วมันไม่ค่อยมีเสน่ห์อ่ะมันเหมือนมันทื่อครับมันทื่อสำหรับผมมันทื่อนะมันทื่อมันแบบแค่เดิน ทอยลูกเต๋า เปิด tile จิ้มหน้าจอ อ่าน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  ผมรู้สึกว่าคฤหาสน์วิปลาสเนี่ยไม่ค่อยจะตอบโจทย์กับตัวผมสักเท่าไหร่ ผมพูดตรงๆนะ เป็นเกมที่ดีครับ เป็นเกมที่ถ้ามีคนที่ชอบก็คงชอบแหละ และแต่มันใช้เวลาเยอะมากและกินพลังชีวิตเราสุดๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องการใช้เสียง ทั้งความเหนื่อยของเนื้อเรื่อง ทั้งความเหนื่อยของเกม ทั้งระบบรูปแบบต่างๆ เนี่ย สำหรับผมและทุกคนความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ ผมรู้สึกว่า เกมนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าสำหรับแฟนๆ Mansion of Madness หรือสาย Solo Player ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่ดี นะครับ เข้าช่วงสรุปแบบงงๆ ก็ เกมนี้นะครับ Mansion of Madness เนี่ยเห็นทุกคนเนี่ยของเห็นภาพเลยเนี่ยทุกคนกอง tile การ์ด6กองที่เราต้องมาค้น miniature ซ้ำๆ Mansion of Madness คฤหาสน์วิปลาสนะครับ เป็นโปรเจกต์บอร์ดเกมที่ผมพูดได้เลยว่าเป็นบอร์ดเกมที่ดีครับ มีภาคเสริมตามออกมามากมาย และผมพูดได้เลยว่าเนื้อเรื่องเข้มข้น สนุกดีเลยแหละ ผมไม่รู้ว่าทุกท่านอยากจะฟัง spoil ไหม เดี๋ยวผมจะไปเล่าอยู่ตอนท้ายคลิปให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับเนื้อเรื่องที่ผมเล่นเผื่อจะเป็นวิทยาทานเอาไว้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงวะ อ่ะ ซึ่งผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่า เกมนี้ เป็นบอร์ดเกมที่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นผู้เล่นที่ไม่ได้ชอบอะไรที่มันยืดเยื้อหรือนาน ไม่เหมาะกับคุณเลยครับ ไม่เหมาะกับคุณเลย มันแสบคอ เจ็บคอ มันวุ่นวาย มันหาของ มันน่ารำคาญโคตรๆแต่มันเป็นเกมที่เนื้อเรื่องน่าติดตาม จริง ๆ นะ อันนี้ไม่ได้โกหกไม่ได้อวยนะครับ เนื้อเรื่องน่าติดตาม มีอะไรให้น่าสนใจ มีความเป็นวรรณกรรมที่อยู่ในรูปแบบที่จับต้องได้ นะครับ มีอะไรให้ค้นหาหลากหลายอย่าง ซึ่งอย่างที่บอกว่าสำหรับผมเกมนี้ไม่ตอบโจทย์เลย เพราะมันทื่อนะครับ ถ้าคุณจะ หวังมาเสพเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้ เกมนี้คือเกมที่คุณกำลังตามหา มันคือเกมที่ดีครับ แต่อย่างที่บอกไปว่ามันใช้เวลานะ แล้วก็ผมว่ามันเหมาะกับเกมเล่นคนเดียวอ่ะ น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับคฤหาสน์วิปลาส สำหรับท่านที่ ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็อันนี้ผมจะ spoil เนื้อเรื่องที่ผมเล่นให้ฟังแล้วกันเผื่อสนใจนะครับสำหรับท่านที่อันนี้ก็จบคลิปนี้จบแล้วนะครับ จบแล้วขอบคุณมากที่ติดตามและรับชมบ๊ายบายนะฮะหลังจากนี้เป็น spoil นะครับ spoil ก็คือเรื่องที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็ประมาณว่าเราเข้าไปในคฤหาสน์นั่นคือ story เรื่องเมื่อกี้นะครับทุกคน เราเข้าไปในคฤหาสน์ทุกคน แล้วเหมือนกับว่าอีพ่อบ้านเนี่ยเขาจะตามเรามานะครับ เพราะว่ามาเจอกับอีคุณเจ้าของบ้านนะครับอีคุณเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่รู้หายหัวไปไหนนะฮะ เราก็เหมือนกับไปค้นหาค้นห้องค้นบ้านเขานะครับ ไปยุ่งกับบ้านเขานะครับ เราก็ไปเจอพ่อบ้านเนี่ยกำลังจะโดนทำร้ายด้วยสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่เป็นงู นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันล็อกว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า แต่เมื่อกี้ที่เปิดดูห้องมันเหมือนเดิมนะฮะ ฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเรื่องเดิมนะครับ ก็คือมีงูมีปีก งูมีปีกเนี่ยกำลังจะโจมตีพ่อบ้านนะครับ เราก็ไปโจมตีอีงูนั่น แล้วก็ไปคุยกับพ่อบ้าน พ่อบ้านก็โง่ไม่รู้เรื่องอะไรนะครับ เราก็สำรวจห้องต่อไปนะครับ จนไปเจอกับประตูลับทุกคน ประตูลับนะครับ โอ้โห พอไปเจอประตูลับปุ๊บ เราก็ต้องไปหากุญแจ เราไปหากุญแจเลย ระหว่างนั้นก็จะมี monster โผล่ออกมา มีพวก ลัทธิคนลัทธิโผล่ออกมานะครับ เราก็มีการต่อสู้กันนะครับ แล้วเราก็ไปเอากุญแจมาได้ เราก็มาเปิดประตูนะครับ เราก็ไปเจอลานข้างนอกนะครับ ลานข้างนอกเราก็ได้เจอว่าอีเจ้าของบ้านนี่แหละคือต้นตอของปัญหานะครับ เขาเป็นคนที่เสกเอาสัตว์ประหลาดออกมานะครับ ซึ่ง ก็ ผมเล่ามันดูห้วน แต่ระหว่างเล่นน่ะมันดีนะฮะ ดีนะ ก็มีแบบความล้ำลึกในการเขียนวาทศิลป์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง เราก็ปราบเจ้าของบ้านได้นะครับ แล้วเราก็ออก แล้วเราก็เอาของของเขามา แล้วเราก็วิ่งหนีออกมาจากคฤหาสน์เป็นอันจบเกม ใช้เวลาสิริประมาณเกือบ3ชั่วโมงกว่าที่ผมเล่นไปนะครับ ก็พูดได้เลยว่าเกมนี้ก็ถือว่า เนื้อเรื่องค่อนข้างจะโอเคนะครับทุกคน เนื้อเรื่องโอเคเลยนะ แต่ว่าผมไม่ซื้อ gameplay เลยนะครับ gameplay แย่มากนะครับ แล้วการจัดการระหว่างทางก็ห่วยมากนะครับ คือแบบอย่างที่ผมเล่าไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่า โหกว่าเราจะมาจับหาของกว่าจะมาพูดกว่าจะมาอะไรอย่างเงี้ยมันวุ่นวายทุกคนมันน่าหงุดหงิดอ่ะ มันมีสิ่งน่าหงุดหงิดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชม แล้วก็ขอบคุณที่ฟัง spoil กันจนจบนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ หาลองซื้อจับจองมาลองเล่นดูเลยกันนะครับ ผมว่าแค่กล่องหลักเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ที่จะรู้ว่าเกมนี้มันไปต่อหรือพอแค่นี้แล้วกันนะฮะ สำหรับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้ว พบกันใหม่ สวัสดีครับ